สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ 26 ตุลาคม 2015 นะครับวันนี้ก็จะเป็นการพรีวิวเกมยูโรปาลีกที่อาร์เซนอลจะออกไปเยือนทางด้าน PSV Eindhoven นะครับวันนี้ก็ตั้งใจจะพูด PSV Eindhoven ไม่ให้ผิดนะครับ ไม่ให้กลายเป็น Paris Saint-Germain ไปอีก ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในรายการ ยูโรปาลีกเนี่ยความซับซ้อนของมันก็คือว่านอกจากทีมที่เล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยังจะมีทีมที่หล่นลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบางส่วน ทีมที่ได้อันดับ 3 ในแต่ละกลุ่ม ซึ่งตอนนี้ก็พอจะทราบแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะลงมาร่วมเพลย์ออฟกับทีมที่ได้อันดับ 2 ในแต่ละกลุ่มของยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ค่อยหาทีมที่จะเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับเพราะอาร์เซนอลวันนี้ต้องเป็นที่1นะครับเพื่อที่จะได้ หลีกเลี่ยงทีมใหญ่ๆเหล่านั้นเพื่อไม่ให้เป็นการกดดันกับผู้จัดการทีมแล้วก็นักเตะเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่านเข้ารอบเป็นที่ 1 ของกลุ่มเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปเตะนัดเพลย์ออฟแล้วก็รอไปเล่นรอบน็อกเอาท์เลยนะครับทีมที่ตกรอบไปแล้วนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่เราได้รายงานไปเมื่อวานอย่างยูเวนตุสอย่างเซบีย่านะครับบาร์เซโลนาเองก็ตกรอบไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีทีมอย่างแอตมาดริดนี่ก็มากับเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีหลายทีมที่เป็นทีมใหญ่ๆแม้แต่ท็อตแนมสเปอร์เองนี่ก็มีโอกาสถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังอยู่อันดับที่ 1 ของกลุ่มก็ตามแต่ว่าแต้มยังใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวเราไปดูสรุปแต้มของแต่ละกลุ่มกันหน่อยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็จะแข่งกัน 6 นัดนะครับก็คือเย้าเยือนนาโปลีเจอลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเจอนาโปลีอย่างเงี้ยก็ 2 ไปแล้วใช่ไหมทั้งหมด 6 นัดเนี่ยเราก็ตอนนี้แข่งไปแล้ว 5 นัดก็มาดูผลกันหน่อยว่ามีโอกาสที่ทีมไหนที่จะหล่นลงมาสู่ยูโรปาลีกบ้างนะครับกลุ่ม A ก็น่าจะเป็นไอแอคอัมสเตอร์ดัมนะครับเพราะว่าแมตช์สุดท้ายก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงลำดับที่ของกลุ่มนี้สักเท่าไหร่ในส่วนของอันดับที่ 3 กลุ่ม B เนี่ยแอตมาดริดก็ตาม FC ปอร์โตไม่ทันแล้วนะครับคลับบรูชนี่ก็มาแรงมากคว้าแชมป์กลุ่มไปในส่วนของกลุ่ม C ทีมที่มาอันดับ 3 คือบาร์เซโลนานะครับอันดับ 3 ของกลุ่ม D เป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไมเนี่ยก็ยังไม่แน่จริงๆท็อตแนมสเปอร์เองก็ยังมีโอกาสด้วยซ้ำไปนะครับทุกทีมยังคงมีโอกาสหมดเลยในกลุ่มนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นทีมไหนที่จะหล่นลงมาตอนนี้เนี่ยเป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่มันก็ยังไม่มีความแน่นอนเพราะว่าต่างกันแค่ผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับ กลุ่ม E เนี่ยเชลซีเป็นอันดับ1นะครับเอซีมิลานก็ตามมาแล้วก็เรดบูลซาลบวกเนี่ยก็ยังพอจะเปลี่ยนลำดับกันได้อยู่นะครับรวมถึงดินาโมซาเกร็บก็ยังพอมีโอกาสที่จะคว้าอันดับ3แต่ว่ากลุ่มนี้ก็ยังต้องดูว่าใครจะมาเล่นยูโรปาลีกนะครับกลุ่ม F ก็ดูแล้วก็ถ้าไม่เป็นชัคตาโดเนตก็อาจจะเป็นไลฟ์ซิกนะครับก็ต้องรอดูนัดสุดท้ายกันส่วนกลุ่ม G เนี่ยก็ดูแล้วก็เป็นเซบีย่านะครับเพราะว่าถึงนัดต่อไปจะชนะได้ก็ไม่ทันละกลุ่ม H ยูเวนตุสแน่นอนนะ เอาล่ะคืนนี้ 23:45 น.นะครับเราก็จะมีเกมการแข่งขันยูโรปาลีกซึ่งอาร์เซนอลเองจะต้องออกไปเยือน PSV Eindhoven นะครับทีมแกร่งของทางด้านเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ซึ่งตอนนี้อาร์เซนอลก็เตรียมความพร้อมต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ผิดหวังมาจากเกมที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจากภาพการซ้อมเนี่ยก็จะเห็นว่าอาร์เซนอลนี่ก็มีเด็กดาวรุ่งมาร่วมซ้อมนะครับก็เห็นมิเกลเดต้าบอกว่าค่อนข้างขาดตัวผู้เล่นนะครับที่เดินทางไปนี่ก็ใส่ตัวผู้เล่นชุดเยาวชนไปถึง4คนนะครับก็น่าจะมีแมตต์สมิธด้วยอาร์เตต้าก็คงจะจำเป็นต้องใช้นักเตะชุดใหญ่เพื่อที่จะเก็บชัยให้ได้หรืออย่างน้อยเสมอนะครับในเกมนี้เชซุสนี่ก็ต้องลงแน่ๆแล้วแหละส่วนมาควินยอสนี่ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนว่าเจ้าตัวไม่ได้ซ้อมใน session สุดท้ายเห็นว่ามีอาการป่วยอีกคนหนึ่งซึ่งก็น่าจะลงเล่นไม่ได้เหมือนกันก็คือทางด้านอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกนะครับซึ่งก็ได้รับอาการบาดเจ็บที่น่องยังรักษาตัวอยู่ยังไม่หายเลยนะครับตั้งแต่ช่วงเบรกทีมชาติก็แต่ว่าใกล้แล้วแหละน่าจะใกล้กลับมาลงสนามเต็มทีแล้วเหมือนกันนะครับ เซมบี้โลคงกาจริงๆถ้าหายแล้วก็อยากเห็นอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ดูบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องใช้นักเตะอย่างเซมบี้โลคงกาไปก่อนนะครับโทมัสปาเต้ก็จะกลายเป็นกำศึกหนักไปถ้าต้องลงรายการนี้ด้วยแล้ว โลคงกาเองแกก็ชอบออกมาบ่นว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสแต่ว่าตอนได้รับโอกาสมันก็ทำได้ไม่ดีไงคือใจอย่างเดียวมันไม่พอแล้วก็ออกมาพูดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ด้วยมันต้องแสดงผลงานออกมาในสนามอาร์เตต้าก็บอกว่าถ้าโลกงก้าอยากจะได้โอกาสลงสนามเนี่ยลงไปแล้วก็ต้องทำให้มันดีนะครับก็สร้างผลงานให้ได้อะไรประมาณนี้เอาตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับทางด้านอาร์เซนอลก่อนดีกว่านะครับทีมเยือนเทอร์เนอร์เป็นผู้รักษาประตูซึ่งก็ได้รับความไว้วางใจนะครับในช่วงนี้ผลงานดีโทมิยาสึยืนแบ็คขวานะครับโฮดิ้งจับคู่กับมาเกาเยสแล้วก็แบ็คซ้ายใช้เคียร์เทนี่ส่วน3ตัวแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยเวียร่าลูกงกาแล้วก็ชาก้านะครับในส่วนของตัวรุกด้านบนเนี่ยมาคุนยอสไม่ได้มานะครับก็คาดว่าจะเป็นริสนิลเซนยืนทางด้านขวาแล้วก็เอ็นเกเทียยืนหน้าเป้าซ้ายเป็นมาร์ติเนลลี่นะครับโดยก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่ซาก้าจะได้ลงเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นด้านขวานะครับตัวหน้าเป้าเนี่ยอาจจะเป็นกาเบรียลเชซุสก็ได้นะครับเพราะเชซุสนี่ล่าสุดก็ออกมาพูดผ่านสื่อเหมือนกันนะครับก็คงจะโดนถามนั่นแหละเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องอะไรแบบเนี้ยเรื่องความฟิต เชซุสก็บอกนะครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยิงไม่ได้มา 4-5 นัดก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันทำประตูนะครับแล้วเขาก็กำลังพยายามที่จะเรียกฟอร์มกลับมาให้ได้นะครับและเชื่อว่าตัวเองจะยิงได้แล้วก็บอกว่าฟอร์มเนี่ยมันก็จะมาจากทั้งความพร้อมด้านร่างกายด้านจิตใจนะครับแต่ว่าเชซุสก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้จิตใจเขามันดูไม่สงบนะครับแล้วเขาก็บอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะนะครับก็ทำให้จิตใจเขากลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมแข่งขันนะครับก็หวังว่าเชซุสจะกลับมาเปรี้ยงปร้างนะครับเป็นกำลังสำคัญของอาร์เซนอลเหมือนที่เรา เห็นในช่วงต้นซีซั่นนะครับส่วนทางด้าน PSV Eindhoven เนี่ยก็ขาดไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ 5-6 ตัวเลยทีเดียว โดยตัวผู้เล่นที่จะลงสนามเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตัวอันตรายอย่างกักโปกับซิมอนอยู่นะครับที่เหลือก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรแต่ว่าเท่าที่ดูในนัดแรกที่เจอกันแต่ว่าการเล่นในบ้านเนี่ยก็อาจจะทำให้ฟอร์มมันผิดออกไปจากที่เล่นนอกบ้านก็ได้นะครับคืนนี้ก็มาลุ้นกันโดยนักเตะที่บาดเจ็บไปก็จะมีก็แต่ละตัวก็อ่านชื่อยากมากๆนะครับก็มี2ตัวที่ดูมีความสำคัญจากเรตติ้งที่ออกมาก็อย่าง NA นี่คือมันประเมินไม่ได้เหมือนเป็นนักเตะที่บาดเจ็บไปนานแล้วไม่ได้มีโอกาสลงเล่นในฤดูกาลนี้ไม่มีคะแนนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามี2คนเท่านั้นเองที่มีความสำคัญมีคะแนนระดับ6 กว่าๆเกือบๆจะ7แล้วก็7ด้วยเนี่ยก็คืออิสมาเอลไซบารีแล้วก็ โยเบ้เวอร์เจเซนเนี่ยนะครับก็จะเป็น2ตัวที่น่าจะมีอิทธิพลต่อเกมของ PSV Eindhoven แล้วก็หายไปจากเกมนี้นะครับส่วน ความน่าจะเป็นที่เกมนี้จะออกมาในทาง WhoScored ก็มองแบบนี้นะครับ PSV Eindhoven เนี่ยจริงๆเพิ่งจะพลาดแพ้ใน Eredivisie League ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยแพ้ให้กับโครนิงเกนนะครับ2-4 ซึ่งตอนนี้ไอแอคอัมสเตอร์ดัมก็นำทางด้าน PSV Eindhoven ไปแล้ว4คะแนนนะครับก็เขาบอกว่ายังไงก็ตามเรื่อง ผลต่างประตูได้เสียในยูโรปาลีกเนี่ยก็น่าจะทำให้ PSV Eindhoven เนี่ยมีคะแนนเหนือกว่าโบโดกริมไปได้ในท้ายที่สุดนะครับก็เขามองว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะพยายามที่จะเก็บแต้มเพื่อที่จะเป็นที่1ของกลุ่มนี้ให้ได้นะครับมองว่าอาร์เซนอลจะชนะ PSV Eindhoven ไป2-1นะครับก็ หวังว่าอาร์เซนอลจะปิดจ็อบได้นะครับต้อง ได้ที่1แล้วแหละเพราะที่2นี่มีโอกาสไปเพลย์ออฟแล้วเจอกับทีมอย่างบาร์เซโลนายูเวนตุสแอตมาดริดอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่ทีมอื่นๆที่ยังลูกผีลูกคนอยู่อย่างชัคตาโดเนตอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์หรืออะไรแบบนี้ก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานที่หินมากๆถ้าเราจะต้องตกไปอยู่ในอันดับ2นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะปิดจ็อบคว้า3แต้มได้หรือแม้แต่1แต้มเนี่ยก็ต้องเอานะเพื่อที่จะคว้าแชมป์กลุ่มให้ได้คืนนี้ 23:45 น.นะครับใครว่างก็มาติดตามกันสำหรับวันนี้ก็อาร์เซนอลดีครับมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ